วันนี้ท่าน กำลังจะตัดสินใจจดเป็นนิติบุคคล เคยสงสัยไหมครับว่า นิติบุคคลที่เรียกว่าห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด บริษัทจำกัดมหาชน มีข้อแตกต่างกันอย่างไร และมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องภาษี ในเรื่องของอื่นๆอย่างไร เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลครับ วันนี้ถ้าท่านทำธุรกิจท่านเริ่มจากการเป็นบุคคลธรรมดา แล้วท่านก็มีการดึงผู้ร่วมลงทุนมา เขาเรียกว่า หาหุ้นส่วนครับ ผมก็ไปชวนนาย A นาย B มาร่วมทันทำธุรกิจ หรือคนในครอบครัวก็แล้วแต่ท่านสะดวก แต่ถ้าวันนี้ถ้าผมทำธุรกิจในรูปแบบของห้างหุ้นส่วนจำกัด กฎหมายกำหนดไว้ครับว่า ถ้าผมจะจดห้างหุ้นส่วนจำกัดในส่วนนี้ ผมจะต้องหาคนที่มาร่วมลงทุนกับผมไม่น้อยกว่า2คนครับ ก็หมายความว่าผมจะต้องมีคนที่มาจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลที่เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้น ตั้งแต่2ท่านขึ้นไป แต่ถ้าหากผมต้องการจดเป็นบริษัทจำกัด ผมต้องหาหุ้นส่วนครับที่มาร่วมกันลงทุนกับผมตั้งแต่3ท่านขึ้นไปตามกฎหมายกำหนด ในส่วนนี้ เรียกว่าการก่อตั้งหรือจดตั้งนิติบุคคล และถ้าเกิดว่าผมจดเป็นนิติบุคคลแล้วในอนาคตผมเป็นบริษัทจำกัด ผมก็สามารถที่จะขยับไปเป็นบริษัทจำกัดมหาชนได้ ในรูปแบบลักษณะนี้เขาเรียกว่า ยื่นเพื่อเข้าตลาดหลักทรัพย์ครับ ในลักษณะนี้อาจจะยังเป็นธุรกิจที่เป็นไซส์ขนาดใหญ่หรือคนที่มองว่าจะเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะจบที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดกับบริษัทจำกัด การทำธุรกิจนั้นเมื่อเราจดจัดตั้งเป็นบริษัทจำกัด หรือห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้น ข้อแตกต่าง ข้อเสียเปรียบ ข้อได้เปรียบ แตกต่างกันอย่างไร อันดับแรกเลยที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้คือเรื่องของการจัดตั้งก็คือใช้คนครับ ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้นใช้บุคคลในการร่วมกันจัดตั้งตั้งแต่2ท่านขึ้นไป แต่ถ้าเป็นบริษัทจำกัดนั้นก็จะใช้บุคคลตั้งแต่3ท่านร่วมกันจัดตั้งขึ้นไปครับ ในส่วนนี้ก็คือการก่อตั้ง และข้อแตกต่าง อื่นๆก็จะมีในเรื่องของค่าธรรมเนียม ถ้าเป็นรูปแบบของห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้น ค่าธรรมเนียมในการจดจัดตั้งมีค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า บริษัทจำกัด และบริษัทจำกัดจึงมีค่าธรรมเนียมที่แพงกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าในเรื่องของค่าธรรมเนียมนั้นคือข้อแตกต่างอื่นๆในเรื่องของภาษีที่ท่านจะต้องเสีย หากท่านจะจำเป็นต้องเสียภาษีในรูปแบบของนิติบุคคล ไม่ว่าจะเป็นบริษัทจำกัดหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้น เป็นเกณฑ์ภาษีเดียวกันก็คือ เกณฑ์ภาษีในอัตราก้าวหน้า กฎหมายบอกไว้ว่าถ้าท่านทำธุรกิจ มียอดขายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการหรือการขายนะครับเอายอดขายตรงส่วนนั้นมาหักค่าใช้จ่ายตามกฎหมายตาม เอกสารที่มีอยู่ตามที่จ่ายจริง รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับกิจการโดยพิสูจน์ได้ว่ามีเอกสารการจ่ายจริงนั้นหักจากยอดขาย พอเราหักแล้วเหลือกำไรถูกไหมครับ ก็แปลว่ากำไรตรงส่วนนี้เราจะเอามาคำนวณภาษี กฎหมายบอกไว้ว่าถ้าท่านมีกำไรในส่วนนี้ไม่ถึง 300,000 บาทก็หมายความว่าตั้งแต่0 บาทถึง 300,000 บาทไม่เกินนี้ เงินได้ตรงส่วนนี้ได้รับสิทธิ์ในการยกเว้นภาษี แต่ถ้าท่านมีกำไรมากกว่า 300,000 ตั้งแต่ 301,000 บาทขึ้นไป แต่ไม่เกิน 3 ล้าน ในส่วนนี้กำไรของส่วนนี้ก็จะเสียภาษีในอัตราร้อยละ15 บาท แต่ถ้าท่านมีกำไรในส่วน3 ล้าน 1 บาทขึ้นไป กำไรส่วนนี้ส่วนที่เกินนั้นจะถูกคำนวณในอัตราร้อยละ20จากกำไรในส่วนที่เกินมาครับ ในส่วนนี้จะเป็นในรูปแบบของอัตราก้าวหน้า กับผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคล ในกลุ่มของ SME ก็คือมีทุนจดทะเบียนตอนเริ่มต้นนั้นไม่เกิน 5 ล้านบาท และถ้าเกิดว่า มีทุนจดทะเบียนเกิน 5 ล้านบาทจะไม่ได้อยู่ในกลุ่ม SME นะครับ และตลอดทั้งปีนั้นถ้าเกิดว่าทุนจดทะเบียนไม่เกิน 5 ล้าน และมียอดขายไม่เกิน 30 ล้าน อันนี้จะเป็นกลุ่ม SME ครับ แต่ถ้าท่านมีทุนจดทะเบียน ไม่เกิน 5 ล้าน แต่ยอดขายท่านนั้นเกิน 30 ล้าน ยอดขายที่เกิน 30 ล้าน ก็แปลว่าท่านไม่ได้อยู่ในกลุ่ม SME ครับ จะเสียภาษีในอัตราร้อยละ20 ตั้งแต่บาทแรกของกำไรเลย อันนี้คือในเรื่องของภาษีครับ ข้อแตกต่างอื่น ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นตอนสิ้นปีนั้น ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด จะต้องเป็น ผู้ตรวจสอบที่เป็น TA หรือ CPA ในการเซ็นรับรองงบ แต่ถ้าหากเป็นบริษัทจำกัดจะต้องเป็น CPA เท่านั้นนะครับ TA จะไม่สามารถเซ็นของบริษัทจำกัดได้ อันนี้คือข้อแตกต่างในการตรวจสอบบัญชี และข้อแตกต่างที่แตกต่างมากที่สุดตามกฎหมาย ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อนี้ครับ ในเรื่องของส่วนของภาระหนี้สิน หากท่านเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด แล้วท่านทำธุรกิจ ในอนาคตท่านจะขยายเกิดการขอสินเชื่อมา แล้วเกิดภาวะวิกฤตที่เราไม่สามารถที่จะส่งภาระหนี้สินนั้นได้ นั่นหมายความว่าถ้าเจ้าหนี้ที่ทวงถามหนี้สินกับห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้น ห้างไม่สามารถที่ชำระหนี้ได้ เจ้าหนี้มีสิทธิ์ทวงถามไปที่หุ้นส่วนผู้จัดการหรือคนที่มีความ รับผิดชอบในภาระหนี้สินก็คือจำกัดความผิดชอบไว้ นั่นหมายความว่าท่านต้องรับผิดชอบในหนี้สินที่เกิดขึ้นทั้งจำนวนครับ กฎหมายจึงบอกว่า ห้างหุ้นส่วนนั้นผู้รับผิดในหนี้สินคนใดคนหนึ่งที่ รับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบครับในส่วนนี้ แต่ถ้าเป็นบริษัทจำกัดบริษัทจำกัดจำกัดความรับผิดชอบตามสัดส่วนของทุนที่ลงไป วันนี้ถ้าผมลงทุนในธุรกิจไป1ล้านบาท เมื่อ เกิดภาระหนี้สินเกิดขึ้นในอนาคตผมรับผิดชอบตามทุนที่ผมลงไปก็จบที่1ล้านบาทครับในส่วนนี้ก็ต้องเป็นพิสูจน์ว่าผมไม่ได้มีสิทธิ์ในการ ทำให้บริษัท เสียผลประโยชน์หรือมีการโยกย้ายถ่ายเงิน นะครับก็พิสูจน์ตามกฎหมายไปแต่ก็ในส่วนนี้ก็ยังคุ้มครอง ผู้ถือหุ้นด้วยก็เพราะว่าผมลงไปเท่านั้นก็จบที่เท่านั้นครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็หลายๆท่านก็ตัดสินใจว่าจะจดเป็นห้างหรือว่าบริษัทอันนี้ผมตอบไม่ได้อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างห้างและบริษัทครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างหรือบริษัทก็เกณฑ์การเสียภาษีเหมือนกัน หลักการเสียภาษีเหมือนกันวิธีการทำบัญชีเหมือนกัน แต่ต่างกันแค่เพียงความรับผิดชอบในอนาคตครับ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกทุกคนมีสิทธิ์วางแผน หลายๆท่านอาจจะถามผมว่าแล้วจะจดเป็นบริษัทหรือเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดดี ผมว่า ดีทั้งสองส่วนครับแต่ถ้าสำหรับผมนั้นผมเชื่อว่าถ้าเป็นบริษัทแล้วเนี่ยในอนาคตผมก็ คิดว่ามีเครดิตแล้วก็มีโอกาส เท่ากันครับในการเกิดวิกฤตต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะวางแผนไว้อนาคตในระยะยาวผมมองเป็นบริษัทดีกว่าครับ ในส่วนนี้ก็ในเรื่องของนิติบุคคลการวางแผนการจดบริษัทหรือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดผมเชื่อว่า ข้อมูลที่ผมให้ กับท่านไปนั้นน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ท่านตัดสินใจเลือกได้ว่าเราจะจดเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือว่าบริษัทจำกัดดี แต่ถ้าวันนี้ถ้าท่านถามนักบัญชีหรือว่าคนที่ทำงานในด้านสายงานนี้ผมตอบแทนได้เลยครับว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้นสะดวกรวดเร็ว และเอกสารน้อยครับทางเราก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำทุกท่านที่อยากจะจดจัดตั้งเป็นนิติบุคคล และเราก็รับดูแลบริการในการดำเนินการอยู่ตรงส่วนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับก็ ปกติเนี่ยถ้าจดบริษัทผมคิดอยู่ที่ 15,900 บาทวันนี้เราทำโปรโมชั่นอยู่ที่ 9,900 บาทในการจดจัดตั้งบริษัท แต่ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับในสมัยก่อนเราจดอยู่ที่ 8,900 บาทวันนี้เนี่ยเราทำโปรโมชั่นจาก 8,900 บาทเหลือที่ 4,900 บาทเพียงแค่ท่านเตรียมข้อมูลก็มีบัตรประชาชนที่ผู้ต้องมาร่วมลงทุนกันนะครับถ้าเป็นบริษัทก็3ท่านขึ้นไป แต่ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนก็2ท่านขึ้นไปครับ แล้วก็ในเรื่องอื่นๆ ผมก็จะสอบถามท่านเพิ่มเติมครับ ในส่วนนี้หวังว่าสิ่งที่ผมพูดไปนั้นจะเป็นประโยชน์กับท่านครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ ทุนจดทะเบียนในคลิปถัดไปกันครับ